หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมของเรากับกรอยเทอร์เฟิร์ตเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นนัดสุดท้ายสำหรับแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศเยอรมัน ลิเวอร์พูลของเราออกนำไปก่อนถึงสามประตูต่อหนึ่งแต่กลับถูกทีมเจ้าบ้านพลิกสถานการณ์แซงกลับมาขึ้นนำได้แบบสุดช็อกสี่ประตูต่อสามก่อนจะเป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มายิงกู้หน้าตามตีเสมอได้สำเร็จตอนท้ายเกม แน่นอนว่าในส่วนของเกมรุกนั้นยังคงได้รับคำชื่นชมจากผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องมากดไปถึงแปดประตูในช่วงสองเกมหลังที่ลงอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นนี้แต่นั่นก็ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับแนวรับที่ก็เสียไปถึงหกประตูด้วยเช่นเดียวกันในช่วงเวลาดังกล่าว ล่าสุดเจสันแม็กเอเทียอดีตดาวเตะของทีมเราก็ออกมาฟาดแบบแรงๆตรงๆระหว่างการจัดรายการให้กับทาง แอล เอฟ ซี ที วี หรือช่องทีวีอย่างเป็นทางการของสโมสรถึงผลงานที่ย่ำแย่ของทางโจโกเมสและโจเอลมาติฟสองปะกหลังตัวกลางของทีมเรา ผมมองดูการเล่นของโจโกเมสและเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากนะแม็กเอเทียกล่าว การตัดสินใจของเขาไม่มีความเฉียบขาดเอาเสียเลยส่วนทางโจเอลมาติฟก็เปลี่ยนมาเป็นนักเตะที่ชอบมาเล่นในแดนของตัวเองในกรอบเขตโทษตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แถมเขายังเลือกใช้ข้างเท้าด้านนอกในการเล่นอีกคุณจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาทั้งคู่เล่นกันแบบขี้เกียจมากมันเหมือนกับคนหมดแรงยังไงอย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นได้จากการแข่งขันในเกมนี้ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่แม็กเอเทียที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เช่นนั้นด้านทางเดฟเฮนดริกนักข่าวจากทางลิเวอร์พูลอินเด็กซ์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมาฟาดทางโกเมสและมาติฟไปในทิศทางเดียวกันด้วย เราต้องการปักหลังตัวกลางในตอนนี้เพื่อให้ระบบการเล่นของเรามัน work เฮนดริกกล่าว แต่เรายังคงต้องการคนที่จะเข้ามาทดแทนทางโกเมสและมาติฟด้วยซึ่งเรากลับไม่ได้ทำแบบนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ เรายังคงต้องการตัวสำรองให้กับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งมันก็ไม่น่าจะทันในเดือนนี้แต่การจะซื้อมิดฟิลด์สองคนและปักหลังตัวกลางอีกคนในช่วงสามสิบแปดวันที่เหลือของตลาดเป็นไปได้นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งกัปตันทีมคนใหม่ของเราหลังจากทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันส่อแววอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปกันบ้าง เมื่อเขาได้รับความสนใจจากสโมสรอัลเอตติฟาจากประเทศซาอุดิอาระเบียและทีมของเราก็ได้ตอบตกลงข้อเสนอในการขายนักเตะที่ตัวเลข สิบสอง ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม นั่นทำให้เฮนเดอร์สันเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายกับพวกเขาและจ่อกลายร่างเป็นนักเตะใหม่ของอัลเอตติฟาเต็มทนซึ่งจะทำให้เขาได้กลับไปร่วมงานกับอีกหนึ่งอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมเราอย่างทางสตีเฟนเจอราร์ดอีกครั้งซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของทีมดังจากตะวันออกกลางอยู่ในเวลานี้ นั่นทำให้ตำแหน่งกัปตันทีมของเราจะว่างลงประกอบกับการที่เจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมก็เพิ่งจะอำลาสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากเขาหมดสัญญากับสโมสรแบบพอดิบพอดีอีกด้วย โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางสแตนคอริมอร์อดีตหัวหอกของทีมเราได้ออกมาสนับสนุนให้ทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกลังดัชแมนก้าวขึ้นมาสืบทอดปลอกแขนกัปตันทีมของทางสโมสรต่อไป ผมรู้สึกว่าเวอร์กิลฟานไดค์สมควรจะได้รับตำแหน่งกัปตันทีมของทางลิเวอร์พูลนะคอลลิมอร์กล่าว เขาเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขามาโดยตลอดดังนั้นสำหรับผมแล้วเขาควรจะได้ก้าวขึ้นเป็นกัปตันทีมเสียที ส่วนตำแหน่งรองกัปตันทีมก็ควรจะตกเป็นของทางอาริสันเบเกอร์หลังการอำลาสโมสรไปของทางเจมส์มิลเนอร์ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะที่เตรียมอำลาทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้อย่างทางฟาบินโญกันบ้าง เมื่อเขาก็ได้รับความสนใจจากสโมสรอัลเอติฮัดในซาอุโปลีกเช่นเดียวกันและสโมสรของเราก็ได้ตอบรับข้อเสนอที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับการขายนักเตะออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้วด้วย นั่นทำให้ประธานสโมสรของอัลเอติฮัดเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษด้วยตัวของเขาเองในสัปดาห์นี้เพื่อจัดการเรื่องเอกสารการย้ายทีมของเขาให้เสร็จสิ้นก่อนรอเปิดตัวเขาอย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ แม้กระนั้นก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือที่ได้ระบุว่าดีลการย้ายทีมของฟาบินโญต้องล่าช้าออกมาและบางสื่อก็อ้างไปถึงขั้นที่ว่ามันมีโอกาสที่ดีลนี้จะล่มในนาทีสุดท้ายเลยด้วยซ้ำไปเนื่องด้วยกฎหมายของประเทศซาอุดิอาระเบียที่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขที่ได้รับอนุญาตเฉพาะสามกรณีเท่านั้นได้แก่เพื่อการล่าสัตว์เพื่อการคุ้มครองความปลอดภัยและเพื่อใช้เป็นสุนัขนำทาง อย่างไรก็ตามล่าสุดทาง Globo Esporte สื่อชื่อดังจากประเทศบราซิล บ้านเกิดของทางฟาบินโญเอง ก็ได้นำเรื่องนี้ไปสอบทานข้อเท็จจริงกับทีมเอเย่นผู้ดูแลผลประโยชน์ของตัวนักเตะ ซึ่งคำตอบที่พวกเขาได้กลับมานั้นก็คือ มันไม่มีมูลความจริงใดๆ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว และน้องเฟรนช์บูลด็อกทั้งสองตัวของทางฟาบินโญก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการย้ายทีมของเขาด้วย ทั้งนี้มันยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าสาเหตุที่แท้จริงซึ่งทำให้ดีลการย้ายทีมของเขาล่าช้าเป็นเรื่องของรายละเอียดในด้านเอกสารทางการต่างหากซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอันใดกับน้องหมาของเขาเลย เมื่อดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากสโมสรของเราไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูฝั่งของคนที่มีโอกาสตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์กันบ้าง นั่นก็คือในรายของโรเมโอ ราเวีย มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน หลังจากเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นเป้าหมายการเสริมทัพลำดับต้นๆของทีมเราอยู่ในช่วงเวลานี้ ล่าสุดตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะ ก็ออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลได้เปิดฉากการเจรจาดีลนี้อย่างเป็นทางการแล้ว และกำลังพยายามต่อรองค่าตัวของนักเตะลงมาจากที่เซาท์แฮมป์ตันเรียกร้องสูงถึงระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าทำงานในดีลการคว้าตัวโรเมโอ ราเวียอยู่นะ โรมาโนกล่าว พวกเขาได้ทำการพูดคุยกับทางเซาท์แฮมป์ตันแล้ว ด้วยความหวังว่าจะลดค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ของเขาลงมาได้ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของโรมาโนก็มีการแชร์กันต่อๆไปในสื่อสังคมออนไลน์ และหนึ่งในคนที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ก็คือทางโคเซ่ เอนริเก อดีตแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชของทีมเรานั่นเอง เมื่อเขาได้ไปโพสต์ตอบในข่าวดังกล่าวด้วยความเห็นที่สนับสนุนการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย สิบเก้า ปีมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์อย่างเต็มที่ โรเมโอ ราเวียเป็นนักเตะที่ยังหนุ่มมากๆเลยนะ เอลิเก้โพสต์ แต่เขาเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริง ผมชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก และเยอร์เก้นคล็อปก็สามารถช่วยเขาได้มาก เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคิดเห็นของทางนีล โจนส์ นักข่าวสายลิเวอร์พูลที่ได้ออกมาเสนอแนะให้สโมสรหันไปเซ็นสัญญากับมอยเซส ไซเซโด มิดฟิลด์ตัวเก่งของไบรตัน แม้ว่ามันอาจจะต้องใช้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับเขา แต่เราก็ได้เห็นทางหงส์แดงสร้างเซอร์ไพรส์มาแล้วนักต่อนัก หากลิเวอร์พูลหันมาเซ็นสัญญากับมอยเซสไซเซโดผมก็มองโลกในแง่บวกเลยว่ามันจะเพิ่มโอกาสในการลุ้นความสำเร็จของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ โจนส์กล่าว ผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ perfect หากลิเวอร์พูลหันไปเซ็นสัญญากับออริเลียงชูอาเมนีมาจากเรอัลมาดริดมันก็เป็นอีกดีลที่ผมชื่นชอบมากๆเหมือนกัน แต่หากถามว่าพวกเขาจะทำเช่นนั้นหรือไม่สำหรับในรายของชูอาเมนีผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นหรอกนะแต่ลิเวอร์พูลก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วในหลายต่อหลายครั้งว่าพวกเขาสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคุณได้ พวกเขาเคยทำมันให้เห็นในอดีตที่ผ่านมาด้วยการคว้าตัวสุดยอดนักเตะอย่างหลุยส์ ดีอาซ โคดี้กักโปหรือแม้กระทั่งการทุ่มเงินไปคว้าตัวดาร์วินนูนเยสเข้ามา คุณยังจำได้ตอนที่เราเซ็นสัญญากับฟาบินโญมาร่วมทีมหรือไม่มันแทบจะทำให้แผงมิดฟิลด์ของเราสมบูรณ์แบบเลยนะแต่ในตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะปิดดีลได้ ดังนั้นแล้วมันมีหลายต่อหลายครั้งที่พวกเขาสร้างความประหลาดใจให้เราได้เห็นและบรรดานักเตะที่พวกเขาเซ็นสัญญาเข้ามาก็มีแต่จะทำให้ลิเวอร์พูลเก่งมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ